สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะครับใน Overlord Intro เริ่มได้ ลุงพีลงคลิปใหม่แล้วเย่เย่เย่กด subscribe เลยเย่เย่ อืมนี่คือปราสาท เออ นายท่านเป็นปราสาทแล้วครับ ไม่ใช่ปราสาทหมายถึงที่นี่คือปราสาทเฮ้ยสับสนนะเนี่ยเอาละเออฉันมองว่าในนี้จะมีเจ้าหญิงรอฉันอยู่นะ ไปเลยครับเจ้านายเดี๋ยวผมจะช่วยสู้ ดีมากไปไอ้พวกนี้มันเฝ้าอยู่ทุกคนไปลุยโอเคครับเรามีกองทัพเรียบร้อยแล้วเราต้องช่วยสู้ครับต้องช่วยสู้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเราไม่กลัวเฮ้ยไอ้พวกนี้เป็นพวกนินจาแห่งความมืดหรือเปล่าเฮ้ยโอ้ยอ้าวเฮ้ยตายไปหนึ่งแล้วถอยก่อนถอยก่อนไปไปไปเออเออตายโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายเกลี้ยงโอ้โหอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจากเก้าห้าเดี๋ยวห้าสี่สามสองฮะฮะถอยเฮ้ยเจ้านายถอยก่อนครับเจ้านายถอยก่อนไม่ต้องบอกฉันก็รู้ฉันถอยยาวตอนนี้เฮ้ยถอยยาวถอยยาวถอยละยาวเฮ้ยถอยยาวมันยังตามมาอยู่เลยครับเจ้านายใจเย็นใจเย็นนะตอนใจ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 เย็นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเราต้องกลับฐานก่อนไม่งั้นแล้วก็เราโดนมันโอ้โหมันยังตามมาติดติด สงสัยมันเป็นอินซีเดียสครับ มันไม่อินไซเดียแหละอินไซเดียอ้า อ๋อโอ้ยโอ้ยนี่นายท่านนะเว้ยนายท่านเฮ้ยเอาละลุกขึ้นมาบวกมันไอ้หนู บวกมันโอเคบวกมันเฮ้ยเออเออนี่แหละเออเออเออเฮ้ยมันหนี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  ไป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 โอ้โห คุณครับมันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมาก เจ้านายเมื่อกี้เราเห็นเจ้านายวิ่งออกมาด้วยนะ อืมใครๆเขาก็เห็นทั้งกันทั้งนั้นแหละฮะออกมาเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมัน despawn ใหม่เหรอ เออมันเหมือนมันเกิดใหม่ครับหรือเปล่า ไม่น่าเกิดใหม่แล้วนะไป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 ฮึบเออฮึบเอ้ยฮึบเออเฮ้ยยะฮึบเออ อ่าโอเค ด้านซ้ายนี้เป็นแหล่งเกิดของพวก fire นะครับดูซิว่าแถวนี้มีอะไรบ้างตรงนี้เป็นไฟเอ้ยเอ้ยมาอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยยะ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 อือตายไปหนึ่งแล้วตายไปหนึ่งแล้วเคเคเอเคเอหนีหนีมันหนีมันหนีเอาตายไปสองเฮ้ยมันหนีเว้ยมันหนีเว้ย อย่าหนีสิ อ่า auto save แล้วครับ โอเคฮะ เอาละอ่าที่วักอ่าจะไปตีแมลงอะไรเนี่ยฮะ เอ้ยไปตีเขาสิอย่าไปตีเขาแบก <laughs> โอเค เอาละตรงนี้ที่เกิดเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เราสั่งให้เลสยกก่อนครับอ้าวเลสยกเลสยก โอเคโอ้สิ่งของผมชอบสิ่งของเอาละกอลัมเขาเข้าไป <laughs> เข้าไปมันอาจจะเป็นเพิ่มจำนวนให้กับพวกเรสมากขึ้นก็ได้หรือเปล่า เอาละอ้าว <laughs> เมื่อกี้คุณคุณเห็นป่ะไอเนี่ยอ๋อเลือดผมเพิ่มขึ้นเมื่อกี้มันวางของปุ๊บมันทับ <laughs> มันทับเท้าไอ้เจ้าเรสหาเลยเมื่อกี้ โอเคไปลุกขึ้นมาไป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  เออ เราเลือดเราเพิ่มขึ้นครับ เจ้าหญิง เจ้าหญิง เอาละเดี๋ยวให้เลสเคลียร์เคลียร์ทางก่อนนะเลสไปดูดไฟแล้ว ดีมาก อ่าแบบเออเลย ดีมาก ดีมาก เอาละเจอของ เจอแจกัน เจอแจกัน เจอโถ เจอโถ ตี ตี เอาไปขึ้นมา สำรวจกันครับ มีอะไรไหม โอ้โห โถเต็มเลย โถ โถ มันโถ คนละโถแล้ว โอเค มีอะไรไหม ไม่น่ามีนะ มีแต่โถ เออ มีไฟตรงนี้ด้วยครับ อาจจะเป็น อ๋อ ไม่ใช่ ไป ถ้างั้นก็ลงไปด้านล่างเลย มันมี checkpoint อะไรด้วย ไปด้านล่างเลยแล้วกันนะครับ เผื่อว่าจะมีของอะไร รู้สึกว่ามีแท่น mana แสดงว่าด้านล่างนี่ต้องใช้ mana เยอะเลยเนี่ย The Dungeon of Spree ครับ เฮ้ย Dungeon Dungeon เราเจอ Dungeon แล้ว จะเป็นแหล่งเก็บเลเวลหรือเปล่า Strange Riders อ่า เอาแล้ว โอเค ไม่กลับยังไม่กลับ เราต้องไฟสิครับระดับนี้ อ้าว เลสจัดการ อ่า อ่า เรียบร้อย รู้สึก red น้อยมากเลย red กับ brown น้อยมากเลย เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอา red สิบดีกว่า brown กลับ ไป brown กลับ brown กลับ อ่า เอา red สักสิบนะครับ อ่า เอา brown เอา brown กลับ อ่า โอเค ต้องเน้น red ต้องเน้น red อ่า red อ่า red สิบแล้ว เน้น red ครับ เน้น red go go
My lady, please hurry. They're coming.
Stay back. These people are no threat to you. Put that down. Okay, let's just run!
เฮ้ย เจอองค์หญิงแล้ว เฮ้ย สวย
Quick, restore
สวยครับสวย อ้าว คนไหนเนี่ย อ้าว คนไหนเนี่ย คนนี้แน่นอนครับ เจอแล้วครับนี่ไงครับ
Was horrible.
มันเป็นอะไร ที่น่าเกลียดน่า
Unless you want the horrible following us in here, I suggest you shut the door.
กลัว อืม ถ้าอยากให้พวกน่าเกลียดน่ากลัวพวกนี้ตามมาแล้วก็ ก็ต้องปิดประตูซะ ก็คือไอ้พวกนินจาแน่นอน ไม่ใช่เรา เราหล่อนะฮะ เราหล่อ อ้าว เฮ้ย ปิดทีมืดเลย เออ เอาละ ปิดทีมืด
Keep those reds at the back.
อืม อ่า เฮ้ย มัน มันไกลให้เราด้วยครับ บอกว่าเอาพวก ไอ้ พวก red
Set them on fire.
พวก red อยู่ข้างหลัง เฮ้ย เดี๋ยว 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 อ๋อ brown brown
Control your minions, man.
อ่า อ๋อ control your minions man สั่งเหรอ เฮ้ย เป็นองค์หญิงยังไม่เป็นองค์หญิงมาสั่ง
Keep those reds at the back.
เอ อ
Your little creatures are just darlings, aren't they?
เอ อ เฮ้ย รู้สึกน่ารัก
I'm Rose.
ฉันโรส
Well, it seems like you can handle yourself.
เวล ดูเหมือนว่าเธอสามารถจัดการได้ตัวเธอ เองนะ
Interested in a job?
สนใจจะรับงานไหม
Have you heard about the Heavensbee Plague?
สนใจ เป็นเป็น ภรรยาผมไหม
It's nasty. Very nasty.
เออ ได้ยินเกี่ยวกับเรื่อง ของเอ่อไวรัส
I came here to see if this place could shelter the poor lumps that aren't infected.
plague ของเฮเว่นหรือ เปล่า ฉันมาที่นี่เพื่อที่จะมาดู
Yet.
เพื่อที่ปลดปล่อยพวกคนพวกนี้
Ugh.
ว่าเช็คดูว่าไม่
I need to get out of here,
ไม่ติดเชื้ออืม
but I can't leave with these raiders everywhere, and I need my luggage.
ฉันต้องออกไปจากที่ นี่แต่ฉันทิ้งพวกนี้ไปไม่ได้
Could you deal with them and retrieve it for me?
อืม คุณช่วย เอ่อจัดการให้
Oh, you should probably know.
หน่อยได้ไหม
Those raiders had a strange creature with them.
<laughs> พระเอกอย่างเรา
It's bound to be magical.
จัดการให้ อยู่แล้ว
Must have helped them get in here.
เราต้องไปเอาของให้กับ อ่า โรสนะครับ แหม ชื่อคนเลยชื่อโรสดีนะ เราไม่ชื่อแจ็ค แจ็คกับโรสเฮ้ยชูรักเรือล่มคุณเอ้ย เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคมา เฮ้ยเราต้องไปเอาของให้เจ้าหญิงครับไปไปจัดการจัดการ เฮ้ยยะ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 เออ เออเฮ้ยเออตายไปสองเลย โอ้ยโอเค อ่ารู้สึกว่ากระเป๋าองค์หญิงจะอยู่ข้างในนะครับเราต้องไปหยิบให้เขายังไม่เป็นองค์หญิงเลยอืมแต่ไม่เป็นไรก็ถ้าทางขนาดนี้ก็คงจะเป็นองค์หญิงของเราแล้วล่ะ <laughs> ว้าวโหไฟเต็มเลย อ่าเอาเขาตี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 เอาเฮ้ยลุยลุยลุยอืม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 เรียบร้อยครับ โอเค อ่า โอ้ยโอ้โหกระโดดมาจากไหนนะตกใจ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 นะตัวเองตกใจนะ ตัวเองลุยลุยตัวเองลุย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 นะโอ้โหมันแทงมันแทงมินเนี่ยนผมตายเลย เฮ้ย ลุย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 เฮ้ยเฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะเรียบร้อยครับอ่าเจอธาตุไฟเป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยเจอของเจอของเจอของเจอกล่องเจอกล่องอ่าเลือดครับเลือด ไปเรากลับกันโห เหลือสิบสองตัวเลยพวกนี้มันโหดจริงๆมันแค่สวิงดาบ ลูกน้องผมก็ตายไปเกือบ เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรดเรด จัดการได้ไหม ตัวเองจัดการได้ไหมมองเห็นไหมอ่าจัดการได้ครับอ่าจัดการจากระยะไกลก่อนเลย โอเค เยี่ยม เยี่ยมมันติดไฟแล้วมันติดไฟแล้วแรกแขกเดี๋ยวตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นดีมาก ดีมากอ่ะ <laughs> วันบอกเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยติดไฟเฉยเลยว่ะ แบล็ก โอเคครับ แล้วก็เรียกกลับมาให้หมด แล้วก็สั่งให้เอาตรงนี้ออก แล้วก็ ตรงนี้ ดีมาก ไปครับ โอ้ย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 เฮ้ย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 โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้วครับไอ้เผ่าบราวน์ของเราเกลี้ยงเลย อ่าโชคดีตรงนี้มีที่จุดสปอนเกิดเผ่าบราวน์เอาละเกิดขึ้นมาไอ้น้องหนู เอานี่มาครับไปลุยกันต่อ อืมเออเออกระตุกกระตุก auto save เอาละตีตีตีโถตีโถเผื่อเจอของดีนะแต่ไม่เจอบันโถเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรกับของกินปะเนี่ยฮะเอาละช่วยกันช่วยกันหมุนก่อนเร็ว ดีมากดีมาก ดีมากดีมาก เอาละหมุนเร็วๆเซ่ เออ เอาละเอาให้เรดอยู่นี่ครับ แล้วเราก็ไปกับบราวน์ครับ อ่าโอเคไปเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้โอ้โห ทำไมมันมากันเต็มเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวให้เรดเฝ้าที่นี่นะฮะ เอาบราวน์ลุยเฮ้ยฮึบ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 ลุยลุยบราวน์ลุยฮึบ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 มันหนีเลยอย่าหนีสิอย่าหนีอืมไป ดีมากเดี๋ยวเราให้ อ่าเรดเฝ้านะครับเฮ้ยเห็นตัวอะไรไม่รู้แมลงเต่าทองแมลงไฟครับ เออเออฮึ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  ฮึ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 โอ้โหโห โอ้โห โอ้โห ร้อนแรง อยู่ในไป อยู่ในปาร์ตี้ร้อนแรงกับไฟเยอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอเค อ่า เรียบร้อยครับ ร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ในการโจมตี อ่า เรามีหน่วย support อยู่ด้านบนแล้ว ดีมากเรดดีมาก ขอบคุณครับที่ชม
Those raiders don't want me helping the plague victims.
อืม อ่า those raider
They want to create chaos. If that plague gets out of Heaven's Peak, then things will get very disorganized.
อืม ไอ้ พวกกบฏ พวกนั้นพวกโจรพวกนั้น ไม่ช่วยฉันในเรื่องของเอ
And I hate that.
่ อ เชื้อ ไวรัสเลย อืม พวกมันอยากจะสร้างโกลาหลนะ ก็น่าจะเป็นพวกไอ้ชุดดำนั่นแหละ เอ้า มา กลับมา กลับมาทุกคนกลับมา อ่า เรียกกลับมาหมดแล้วครับ ไปฮะ อ่า โอเค อ่ะ บราวจ๋า <laughs> บราวจ๋า เอ่อ เขาขอเรื่องอะไรนะจ๊ะ อ่า ไปบราว แล้วก็ขึ้นมาฮะ โอเค ไป ไป เอามาทุกคนมา มา เออ ที่เหลือยังไม่ตามมาเลย โอ้ยตายแล้ว เฮ้ย นั่นตัวอะไรนั่นน่ะ รู้สึกว่าปีศาจตัวนั้นรู้สึกว่าจะอธิบายได้เกี่ยวกับการว่าไอ้พวกโจรพวกนั้นมันเข้ามาที่นี่ได้ยังไง โอ้ มัน warp มาเลย มันไม่เข้าธรรมดา มัน warp มาเลย เฮ้ย เร็วๆเลย master อืม ใช้สีแดงจัดการ เดี๋ยวนะ ไอ้พวกสีแดงมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ตัวเอง ตัวเอง โอ้โห มันล่องลอย มา โอเค เรียกพวก Red ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะให้พวก Red อยู่ตรงนี้ครับ เอาเฮ้ย บราวจัดการ บราวจัดการ โอเค โอเค ไปไปเฮ้ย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 จัดการแล้วจัดการแล้วจัดการแล้วเร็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 ว Red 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 ดูดไฟดูดไฟแล้วดูดไฟ Red ดูดไฟเดดตีใครอะตัวเองอ้าวเฮ้ยอ้าวเดดเดดอ้าว Red Red เดดแล้วเอากำเฮ้ย ขึ้นมา ขึ้นมาช่วยพ้องเพื่อนแกก่อน เร็ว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 โอเคฮะ ดูจากจำนวนประชากรแล้วตายแน่ๆตายแน่ๆ โอ้โห เฮ้ยบวกบวกบวกมันมีแมลงเต่าทองมาด้วยแหมจะพูดเนอทำไมเนี้ยเอาแล้วตีปะโถไอ้ตี โอ้โหตายเกลี้ยงเลย เฮ้ยเฮ้ย เร็ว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 ไอ้นี่ก็ปล่อยอยู่ได้สัญญานั่น เอาทุกคนเฮ้ยเป็นอะไรกันตายตายเกลี้ยงเลยโถ่เอ้ยคุณ ไอ้พวกนี้มาจากไหนเนี่ยทุกคนกลับมาก่อนแล้วทุกคนกลับมาก่อนแล้วผมว่าต้องเอาพวกบราวน์ขึ้นมาสู้แล้วครับ ไม่งั้นลูกน้องผมหายเกลี้ยงแน่นอนเลย โอเคเราต้องไปจัดการพวกนี้จะได้เอาพลังมาเอาเอาจัดการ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องมีหัวหน้าใช่ไหมเนี่ยฮะโอ้โหตายเกลี้ยงเลยเนี่ยท่าอะไรเนี่ยฮะ Final Rain เหรอฮะฮะไฟเตอร์เบนโต ทำอย่างกับเป็นมังกรแดงเอ้า ไปไปไปช่วยกันยกช่วยกันยก มันมาจากไหนอีกเนี่ย เฮ้ย ทุกคนมันมาอีกแล้วทุกคนตีแล้ว อือฮึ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  ฮึฮึฮึเอาเร็วเร็วช่วยกันเร็วช่วยกันเร็ว อ้าวเฮ้ย red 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 อยู่ไหนเนี่ย ต้องใช้ red ด้วย โอ้โห มันมาอีกแล้ว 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 ตีเร็ว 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 เออ เร็ว ดีมาก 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 เฮ้ย ต้องใช้ ต้องใช้สีแดงมาครับ อือหือ คนเราน้อยมากๆ มาเร็ว มาเร็ว กลับไป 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 กลับไปให้หมดเลย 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 เอาเฮ้ย เฮ้ย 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 โอเคครับ เราต้องเอาเรดมาจัดการนะฮะ เร็ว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  เออ ช่วยกันดีมาก จัดการ จัดการ จัดการไอ้นี่ก่อนเร็ว ดีมาก ดีมาก เออ มันเผาไอ้นี่อย่างเดียวเลย ไอ้ตัวนี้มันนำ teleport มาอีกแล้ว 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 มันมาอีกแล้ว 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 มันมาทำอะไร เออ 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 ทำอีกแล้ว มันทำอีกแล้ว ดีมากครับ เอาละ เอาของไปให้เจ้าหญิงได้แล้วครับนายท่าน มันยังไม่เป็นเจ้าหญิงเลย เออ ใจเย็นสิ อ้าว คน คนน้อย เฮ้ กลับก่อน กลับก่อน โอเคครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เอาเรดกลับที่เดิม เออ เออ โอเค เรดกลับ เรดกลับ อ่า โอเค แล้วก็เอา brown มา อ่า brown มาปุ๊บ อ่า brown ครบแล้ว แล้วก็เอาเจ้า brown เนี่ยไปยกนะฮะ อ่า ไปยกกันทุกคนเลย ไป ไป สิบสองคน อ่า มันเป็นแผนการที่แนบเนียนมากเลยรู้ป่ะ ยังไงครับเจ้านาย ก็เราจะเอาของเจ้าหญิง เอาผู้ เอาของผู้หญิงคนเนี้ยไปเข้าปราสาทเรา ยังไงก็แล้วแต่ ผู้หญิงคนนี้ก็ต้องตามไปเอาของที่ปราสาทเราถูกหรือไม่ มันเป็นแผนที่โกงที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา <laughs> บอกแล้ว เอาเราเร็วๆสิ เร็วๆ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ของดีๆต้องรอหน่อยครับ อืม ใช่ ก็เหมือนผู้หญิงแหละ คนที่มันจะใช่มันต้อง รอหน่อย
If you don't want your skin to rot and drop off, I suggest you find my luggage.
อืม อ่า ถ้าไม่อยากเนื้อหลุดชิ้นหลุดแล้วก็หากระเป๋าหาของให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
Mm, please?
เฮ้ยโหดร้ายไปไหนเนี่ย ฉันเป็นหัวหน้าปีศาจนะ เฮ้ยไปไปที่หมู่บ้านสปรีกันดูอ้าวแล้วทิ้งผู้หญิงคนนี้ไว้เลย
My luggage?
อ่า
You and your little cherubs found it.
ของของฉัน โอ้ยลูกน้องของเธอนี่เจอมาเหรอเนี่ย เชอรับเฮ้ยไม่ใช่พวกเราไม่ใช่
I thought you were just the usual run-of-the-mill dungeon fodder, but you've surprised
เชอรับ อืม ฉันคิดว่าคุณก็แค่ทำเป็นอย่างนั้นน่ะ
I think someone like you could use someone like me.
แต่ คุณเซอร์ไพรส์ เรามาก ฉันก็คิดว่าคน อย่างคุณน่ะสามารถอ่าช่วยคนอย่างช่วยฉันได้เนาะ
Let's go.
เออเรียบร้อยได้โปรดได้โปรดได้โปรดมาเป็นองค์หญิงที่ปราสาทผมทีได้โปรด อ้าวว้าว
So this is your palace. Hmm, it could use a bit of work.
นี่ตึกของเธอเหรอ
Greetings, mistress.
เออสวยมากเลย สวัสดีครับนาย หญิง
We've managed to reopen the private quarters.
ตอนนี้เราได้เปิดห้องส่วนตัวส่วนตัวให้กับนายหญิงแล้วนะ
I've instructed the minions to take milady's luggage there.
ครับ เราได้ให้มิน เนี่ยนของเราเนี่ยไปยกของให้เจ้าหญิงไปอยู่ไอ้องค์หญิงไปอยู่ ตรงนั้นแล้วครับ
If you're heading to Heaven's Peak, perhaps you could investigate what's been causing the plague.
เดี๋ยวฉันจะไปเอ่อถ้าคุณไป เฮเวนพีคยังไงก็อย่าลืมไป ตรวจสอบเรื่องของไวเชื้อ
I'd better get up there.
ไวรัสด้วยนะคะ
Wouldn't want those little deers eating my things and getting a tummy ache.
เดี๋ยวฉันจะไปเอ่อไปกิน ข้าวอะไรหน่อยแล้วกันอืม
Give me a chance to spruce up the place a little, then come on up. I'll put the kettle on.
<laughs> เออ เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าเรียบร้อยแล้วก็เจอกันข้างบนนะครับ Rose had joy you find the salt plague in Heaven Peak เขาบอกว่าภารกิจของเราก็คือว่า
Rescuer of the distressed damsel.
ไปหา ไปหาไอ้นี่ครับไปหาตรวจสอบว่ามีเชื้อไวรัสอะไรเกี่ยวกับว่าโรคอะไรที่ Heaven Peak ขึ้นมาหา องค์หญิงกันครับอ๋ออยู่นี่เอง
Ah, there you are. This place isn't what I'm normally used to, but one has to make the best of things, I suppose.
อืม ที่ที่นี่ไม่ใช่ ที่ที่ฉันเคยอยู่นะแต่ฉันก็ ชอบที่จะอยู่
Let me show you around.
อ่า
Not much to look at here, but nothing that a really good dust wouldn't cure.
ฉัน จะพาทัวร์เองนะคะ อื ม อืมเหมือนจะเป็นโอ้โหดูเดิน <laughs> ดูเดินชีเดินอ่ะเฮ้ยนี่ใครสอนแกเดินเนี่ยฮะ strong ค่ะ strong strong ค่ะ
Now this is a place where
strong
bedroom, a banqueting area, even your own private interrogation room.
เออ เออเป็น private room เป็นห้องสอบสวนครับห้องนี้โอ้นายหญิงโหดมากแต่แต่แต่ไม่ชอบท่าเดินอะ mentor ครับ mentor <laughs> มาช่วยสอนนางเดินหน่อยโอ้ดูดู นางเดิน
I think that this area would make an adorable treasure vault.
อ๋อ เงินเงินครับ treasure vault
I think the lighting would set off your riches wonderfully.
อื ม
You do have riches, don't you?
เออ หวังว่าจะรวยเร็ววันนะรวยยังไงล่ะตอนนี้เฮ้ยแล้วห้องนี้ห้องอะไรครับห้องห้องอะไรครับตรงนี้นายหญิงโรสนายหญิงโรสอ่า
Now this is the nerve center of your evil domain.
อื ม Nerve Center
I've created a scale model of your tower out of bits and bobs I found lying around.
เป็นห้องควบคุมวางแผน อ่าวางแผน
I'm very resourceful.
เปลี่ยนตึก อ่าโอเคไหนลองเปลี่ยนตึกสิเปลี่ยนรูปแบบตึกครับอ๋อเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูป Evil Eye อ๋อโอ้ยเจ๋งอะ Overlord Overlord Banner Cloud Top นี่ต้องเสียตังค์เสียตังค์ซื้อด้วยเนี่ยโอ้โห
You can never have too many of those.
อ้าว อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเผลอไปซื้ออะไรเนี่ยกำอ้าวตังอ้าวตังอ้าวตังอ๋อเฮ้ยไอ้นี่น่าซื้อไอ้นี่น่าซื้อจัดไปเลย
You can never have too many of those.
จัดไปเลย เออรู้แล้วว่าทำไมถึงถึงต้องเก็บตังค์อ้าวตังค์เหลือสามร้อยตังค์เหลือสามร้อยนี่องค์หญิงแกพามาให้ฉันเสียตังค์เนี่ยเฮ้ยเขาบอกแล้วเขาบอกแล้วนะฮะว่ามีภรรยานี่เสียตังค์ <laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้นนะเราก็ต้องแบ่งกินแบ่งใช้สิคุณเออ มีทำไมเนี่ย มีแล้วเสียตังค์อ่ะ
Exploder of Melvin Underbelly.
โอ้ยแต่เท่ขึ้นเยอะ เท่ขึ้นเยอะเลย หล่อเลยอะหล่อเลยอะเฮ้ย ในเจสเตอร์ คุ้มไหมถามหน่อยคุ้มไหมถ้าถามว่าคุ้มไหม ไม่คุ้มนะครับ ผมว่าเก็บตังค์ไปซื้อเกมดีกว่า เฮ้ย แกพูดถูกกว่านี่ในหนึ่งที <laughs> โอเคครับ คุณผู้ชมครับ เอาเป็นว่าวันนี้ลุงเบียร์ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ OverLord แล้วอย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์ หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้กำลังใจลุงพีด้วยครับ แล้วพบกันครั้งต่อไปครับ บ๊ายบายครับ
If you enjoy my video, don't forget to hit the subscribe buttons and like button. Also, share. Hey, appreciate that.